ทุกคน ถ้าใครยังจำคลิปนี้ได้ กูโดนปิดการมองเห็น จะให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกัน
ได้เวลาที่มึงจะต้องลาจากสาวน้อยสายเอ็กตัวเล็กสเปคทุกคนได้แล้วเหรอ
อีกระเทย อี
เออมึงสิกระเทย
เพราะเจ้าของช่องตัวเดียวเลยมันไม่ยอมตัดให้ดี เอาละ YouTube หลังจากนี้กูจะไม่ทำให้ติดแล้ว เอาละ พวกมึงเตรียมพร้อมไปดู คลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรงและคำที่ไม่สุภาพ ผู้ชมที่เป็นเด็กน้อยก็ชวนผู้ปกครองมานั่งดูข้างๆด้วยนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
นี่มึงคิดบ้าอะไรอยู่ฮะพาน้องตัวเองที่เป็นอสูรมาเล่นหิมะเนี่ยนะเป็นความคิดที่โง่เขลาที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลย
เอาสเต็ปซิลหน่อยไหม
โถ่เด็กเหี้ยนี่กวนตีนกูเหรอทำอะไรไม่ได้แล้วบอกอยากเป็นฮีโร่
อะไรของมันวะ กลัวบ้าบ้าทรงเนี้ยบ้าแน่นอน
บอกอยากตามรอยอไหม
โอ้โห
เป็นแค่เด็กหัดเกิดแท้ๆยังจะกระแดะมาเถียงเสาหลักอย่างฉันดูสิแน่น้องมึงอยากเล่นหิมะจนคลั่งเลยได้เวลาที่มึงจะต้องลาจากสาวน้อยสายเอ็กตัวเล็กสเปคทุกคนได้แล้วล่ะนะ
อีกระเทย อี
มึงสิกระเทย One for all
ฟูคราว กระสุนกงจักร
โอ้
ต้องไปแข่งเฉาก๊วยชากลางๆกับน้องสาวให้ได
การวิ่งแบบปัญญาอ่อนอย่างนี้มีแต่ตายกับตายโง่ชิบหาย
้
หมอนี่เป็นผู้ใช้สแตนเหมือนกันอย่างนั้นเหรอในตอนนั้นมันโยนขวานให้สแตนของมันโจมตีฉันจากด้านบนอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเลยวะเฮ้ยโอ้ไอ้สจุกโอ้ยเฮ้ย ไม่นะมันกำลังจะโดนกินแล้ว ไม่มึงจะเอากันตรงนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยตกเหวไอ้เวนเฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ว้าวโอ้ โอ้กูฝันว่ากูตกเหวเอ้ยน้อง น้องสาว
ตื่นแล้วงั้นเหรอ กูดูจากทรงมึงแล้วมึงมีความเหลี่ยมชิดได้เลยถ้าเป็นฮีโร่ก็ต้องเหลี่ยมมากแน่ๆนายนะ ก็เป็นฮีโร่ได้นะ
เอ้ย คนฟังมันยาอ่อนผิดเรื่องไอ้ควาย ตัดแปะปัญญาอ่อน
ปล่อยกูได้ยังนี่อีดอก